โดยปกติแล้วนะครับมะเขือเทศเนี่ยเป็นพืชที่เราจะต้องดูแลเป็นอย่างดี ส่วนใหญ่นะครับคนที่ปลูกมะเขือเทศจะใช้เคมีเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่คุ้มค่า ถ้าเกิดไม่ใช้เลยก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ยลดลง แล้วก็ไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน ในวันนี้นะครับเราก็เลยจะมานำเสนอสูตรทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้เคมี ขั้นตอนแรกเราจะเติมนมลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อน เราจะใส่กับกระบอกฉีดพ่นที่เราเตรียมน้ำมาแล้ว หนึ่ง ลิตร จากนั้นเราก็จะใส่น้ำหมักปลาลงไปอีก หนึ่ง ช้อน ใส่แล้วนะครับเราก็ทำการปิดฝาแล้วก็เขย่าแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ตัวนี้จะเป็นต้นกล้าที่เราย้ายมาปลูกใหม่เพียงแค่ หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งเราต้องทำการฉีดพ่นให้ทั่ว จะใช้เป็นการบำรุงเพื่อที่จะทำให้เขามีความสมบูรณ์นะครับ ใช้ได้กับมะเขือเทศตั้งแต่ต้นที่มีขนาดเล็กไปจนถึงช่วงติดดอก เลยไปถึงในช่วงเก็บผลผลิตได้ด้วยสำหรับต้นนี้นะครับเป็นต้นที่เราใช้งานเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งวิธีการใช้นะครับเราสามารถที่จะฉีดพ่นให้ทั่วเลย ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับคือช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ ใช้ได้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ใช้งานไม่หมดเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด และส่วนนี้นะครับจะทำให้มะเขือเทศเราเนี่ยมีขั้วเหนียวไม่ร่วงง่าย สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ยาวนานยิ่งขึ้น ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ได้จนกว่าจะเก็บผลผลิตหมด ประโยชน์ของสูตรนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของต้นมะเขือเทศทำให้มะเขือเทศเนี่ยมีความสมบูรณ์สามารถที่จะแตกแขนงได้ดีทำให้มะเขือเทศเนี่ยมีดอกที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงจะทำให้ดอกเนี่ยไม่ร่วง สามารถที่จะติดผลได้เกือบทุกดอกช่วยในเรื่องของการผสมเกสรของดอกมะเขือเทศด้วย เมื่อมะเขือเทศติดผลแล้วนะครับเขาจะทำให้มะเขือเทศเนี่ยมีความสมบูรณ์มีผิวที่สวยแล้วก็ลูกใหญ่ขึ้นน้ำหนักดีขึ้น สามารถที่จะให้ผลผลิตได้อย่างคุ้มค่านำไปใช้กับมะเขือเทศได้ทุกสายพันธุ์ใช้กับพืชที่เก็บผลมารับประทานได้ทุกชนิด หลังจากที่เราทดลองทำใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสูตรบำรุงมะเขือเทศให้ติดผลดก โดยปกติแล้วนะครับมะเขือเทศเนี่ยเป็นพืชที่เราจะต้องดูแลเป็นอย่างดี ในวันนี้นะครับเราก็เลยจะมานำเสนอสูตรที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงมะเขือเทศให้ติดผลได้ดกขึ้น เป็นสูตรทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้เคมีนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีนมรสจืดหนึ่งกล่อง เราจะใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เราสามารถที่จะเลือกได้ทุกยี่ห้อนะครับขอให้เป็นนมรสจืด น้ำหมักปลาใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะจะต้องมีอายุ หก เดือนขึ้นไป แล้วก็กระบอกฉีดพ่นที่เราเตรียมน้ำมาแล้ว หนึ่ง ลิตรนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะเติมนมลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อน นมจะมีวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ เพื่อที่จะไปช่วยบำรุงให้มะเขือเทศมีความสมบูรณ์นะครับทำให้ใบมะเขือเทศเนี่ยสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น ช่วยในเรื่องของการบำรุงมะเขือเทศในเวลาช่วงเขาติดดอกติดผลนะครับส่วนน้ำที่เราใช้นะครับเราสามารถที่จะใช้น้ำสะอาดได้ทุกชนิด จากนั้นเราก็จะใส่น้ำหมักปลาลงไปอีกหนึ่งช้อน ในน้ำหมักปลาก็จะมีแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยครบทำให้มะเขือเทศสามารถติดผลดกได้ ถ้าเกิดเราไม่มีน้ำหมักปลานะครับเราสามารถที่จะใช้เป็นน้ำหมักพวกสัตว์ขนาดเล็กได้ แล้วก็น้ำหมักที่อยู่ในตระกูลที่สามารถเป็นกรดอะมิโนสำหรับพืชเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้ได้เช่นเดียวกัน ใส่แล้วนะครับเราก็ทำการปิดฝาแล้วก็เขย่า หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นกล้าที่เราย้ายมาปลูกใหม่เพียงแค่ หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งเราต้องทำการฉีดพ่นให้ทั่ว ตัวนี้เราจะใช้เป็นการบำรุงเพื่อที่จะทำให้เขามีความสมบูรณ์นะครับ สามารถที่จะแตกแขนงได้ดี ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับก็คือช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ ขอให้เป็นช่วงที่มีแดดอ่อนๆ ใช้ได้ทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ใช้งานไม่หมดเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด ใช้ได้กับมะเขือเทศตั้งแต่ต้นที่มีขนาดเล็ก หรือต้นที่เราย้ายกล้าปลูกใหม่ๆนะครับ ไปจนถึงช่วงติดดอก เลยไปถึงในช่วงเก็บผลผลิตได้ด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ได้จนกว่าจะเก็บผลผลิตหมดสำหรับต้นนี้นะครับเป็นต้นที่เราใช้งานเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งวิธีการใช้นะครับเราสามารถที่จะฉีดพ่นให้ทั่วเลย ให้โดนทั้งผลทั้งใบ ในการใช้สูตรนี้นะครับลูกมะเขือเทศเนี่ยจะไม่มีลักษณะที่บิดเบี้ยวจะเป็นลูกค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มาก ผลของมะเขือเทศนะครับจะมีความดกมีลักษณะที่โตสีของมะเขือเทศเนี่ยจะมีความสวยมาก และส่วนนี้นะครับจะทำให้มะเขือเทศเราเนี่ยมีขั้วเหนียวไม่ร่วงง่าย ให้เราสังเกตบริเวณพื้นนะครับจะไม่มีมะเขือเทศลูกเล็กหรือลูกใหญ่ร่วง ในการพิสูจน์ขั้วเหนียวนะครับให้เราลองเด็ดดูเด็ดค่อนข้างที่จะยาก และนอกจากนั้นแล้วนะครับยังให้เราสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ยาวนานยิ่งขึ้นสำหรับประโยชน์ของสูตรนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของต้นมะเขือเทศทำให้มะเขือเทศเนี่ยมีความสมบูรณ์สามารถที่จะแตกแขนงได้ดี ใช้ในเรื่องของการเปิดตาดอกให้กับมะเขือเทศได้นะครับทำให้มะเขือเทศเนี่ยมีดอกที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงส่วนของแคลเซียมนะครับจะทำให้ดอกเนี่ยไม่ร่วงสามารถที่จะติดผลได้เกือบทุกดอกนะครับตัวนี้สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการผสมเกสรของดอกมะเขือเทศด้วย เมื่อมะเขือเทศติดผลแล้วนะครับเขาจะทำให้มะเขือเทศเนี่ยมีความสมบูรณ์มีผิวที่สวยแล้วก็ลูกใหญ่ขึ้นน้ำหนักดีขึ้น มีสีที่สดใส สามารถที่จะให้ผลผลิตได้อย่างคุ้มค่าสำหรับส่วนนี้นะครับสามารถที่จะนำไปใช้กับคนที่ปลูกมะเขือเทศเอาไว้บริโภคเอง หรือปลูกเอาไว้ขายก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนำไปใช้กับมะเขือเทศที่ปลูกในกระถางปลูกลงแปลงนะครับหรือจะปลูกในยางรถยนต์ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนำไปใช้กับมะเขือเทศได้ทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศเชอรี่มะเขือเทศสีดามะเขือเทศที่เราทานผลสด หรือเป็นมะเขือเทศสายพันธุ์อื่นก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ใช้กับพืชที่เก็บผลมารับประทานได้ทุกชนิดนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกมะเขือเทศเอาไว้รับประทานเอง หรือปลูกเพื่อการค้า ถ้าท่านอยากจะหลีกเลี่ยงจากการใช้เคมีท่านสามารถที่จะนำเอาสูตรนี้ไปเป็นสูตรบำรุงให้กับมะเขือเทศของท่านได้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้เคมี เป็นสูตรอินทรีย์มีความปลอดภัยในการใช้งานไม่มีสารตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานด้วย เป็นสูตรที่มีขั้นตอนการทำที่ง่าย ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาในการหมักสำหรับคนที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำและใช้งานดูได้ หลังจากที่เราทดลองทำใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ